วันนี้ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอวังยางจังหวัดนครพนม สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี องค์ประธานและนายกสภาราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์โปรดให้ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เชิญผ้าห่มกันหนาวพระราชทานจำนวน 500 ผืน กระเป๋ายาพระราชทานจำนวน 200 ชุด และสิ่งของพระราชทาน ไปมอบให้แก่ประชาชนผู้ประสบภัยหนาวในพื้นที่อำเภอวังยางจังหวัดนครพนม เพื่อเป็นขวัญกำลังใจและบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมเป็นประธานในพิธี ทั้งนี้สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงห่วงใยสุขภาพอนามัยของประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากภัยหนาว จึงโปรดให้หน่วยแพทย์พระราชทานโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ออกหน่วยให้บริการตรวจรักษาโรคทั่วไปแก่ประชาชนในพื้นที่ มีผู้มารับบริการจำนวน 230 คน ส่วนใหญ่ป่วยด้วยโรคระบบกล้ามเนื้อ กระดูกและข้อ รองลงมาคือระบบทางเดินอาหาร ระบบทางเดินหายใจ ระบบประสาท และระบบจักษุ ในการนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม เชิญผ้าห่มกันหนาวพระราชทาน ไปมอบแก่ผู้ป่วยติดเตียงในพื้นที่จำนวน 3 คน ทั้งนี้อำเภอวังยางอยู่ในเขตปกครองของจังหวัดนครพนม มีพื้นที่ประมาณ 137 ตารางกิโลเมตร ประกอบด้วย 4 ตำบล มีประชากรราว 15,600 คน โดยสภาพพื้นที่ของอำเภอโดยทั่วไป มีลักษณะเป็นที่ราบสูง สลับป่าโปร่ง ภูมิประเทศเป็นพื้นที่เลียบยาวตามแนวชายฝั่งขวาของแม่น้ำโขง ซึ่งในห้วงฤดูหนาวจะมีอากาศหนาวจัด มีหมอกหนาในตอนเช้า การได้รับผ้าห่มกันหนาวและสิ่งของพระราชทานในครั้งนี้ สร้างความปลื้มปิติแก่ประชาชนในพื้นที่จังหวัดนครพนมเป็นล้นพ้น